ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า จู่ซือเอี๋ยออกมาทำงานหน่อย พวกเขากล้าดียังไงมาขังอาจารย์ถังเอาไว้ ทันใดนั้นเองแววตาของมู่ซวนก็ดูเยือกเย็นขึ้นมาราวกับพร้อมจะแช่ทุกสรรพสิ่งให้กลายเป็นน้ำแข็งได้ โจโจรู้สึกได้ถึงอารมณ์ของเขาจึงจับมือเขาเอาไว้พร้อมเอ่ยว่าศิษย์พี่ใหญ่ไม่ต้องกลัวมีหนูอยู่ทั้งคน ขณะที่พูดหนูน้อยก็มองค่ายกลนั้นมืออวบอ้วนของเธอลูบคางและครุ่นคิด ไม่นานนักดวงตาของหนูน้อยก็เป็นประกาย เธอหยิบเอาก้อนหินกลมๆออกมาจากกระเป๋าเธอดีดปลายนิ้วเบาๆทำให้ก้อนหินนั้นตกลงไปบนพื้น และในพริบตานั้นเองค่ายกลก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้น ค่ายกลที่ตอนแรกสามารถเข้าได้แต่กลับออกมาไม่ได้นั้นก็พลันเปลี่ยนเป็นค่ายกลที่สามารถเข้าได้ออกได้ตามปกติ ใช่แล้วหนูน้อยเป็นคนที่เก่งเรื่องค่ายกลที่สุดในบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องของเขาทั้งหมดเขาลืมเรื่องนี้ไปได้อย่างไร มู่ซวนตบหน้าผากตัวเองเขาโมโหจนเลอะเลือนไปหมดแล้วไปกันเถอะโจโจพยักหน้าอย่างพึงพอใจหนูน้อยจับมือเขาและเดินเข้าไปข้างในทุกย่างก้าวนั้นล้วนสามารถหลบหลีกไกลกับดักได้เป็นอย่างดีทั้งสองก้าวเข้าไปในค่ายกลตามทางไปเรื่อย ฮ่าฮ่า หลังจากผลักประตูเข้าไปก็มีไอชั่วร้ายอันเข้มข้นแผ่ทะลักออกมาโจโจขมวดคิ้วขึ้นอย่างอดไม่ได้ สำนักเก้าล้วนเป็นคนในลัทธิเต๋าทั้งนั้นพวกเขาช่ำชองในเรื่องของค่ายกลมากที่สุดแต่ทำไมด้านในนี้ถึงได้มีแต่ไอชั่วร้ายเต็มไปหมดหรือว่าจะมีใครบางคนจงใจทำให้เป็นแบบนี้ เมื่อคิดถึงตรงนี้สีหน้าของโจโจก็เคร่งขรึมขึ้นมาหนูน้อยวางมือบนวงกบประตูแล้วก้าวข้ามธรณีประตูเดินเข้าไป มู่ซวนเองก็สัมผัสได้เช่นกันเขารีบคว้ามือของโจโจเอาไว้ให้เธอเดินตามหลังของเขาเขาเดินเข้าไปอย่างระแวดระวังและกวาดตามองไปรอบๆเพื่อป้องกันไม่ให้โจโจได้รับอันตราย แต่ภายในนี้ไม่มีกับดักโจโจโผล่หน้าออกมาจากด้านหลังของเขาแล้วชี้ไปยังบริเวณหนึ่งศิษย์พี่ใหญ่อาจารย์ลุงอยู่ตรงนั้น มู่ซวนมองไปทางนั้นแล้วเดินเข้าไปทันที เขาเลิกม่านออกและเมื่อเห็นคนที่นอนอยู่ตรงนั้นเขาก็สูดลมหายใจเข้าด้วยความตกใจ ทั้งสองเห็นว่าถังชิงที่นอนหน้าตาซีดเซียวและดูหม่นหมองอยู่ตรงนั้นบาดแผลบนร่างกายของเขาดูเหมือนจะหายดีแล้วแต่เนื่องจากการกัดกร่อนของวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ภายในจึงส่งกลิ่นเหม็นออกมา นี่หรือที่พวกเขาบอกว่าเป็นการรักษาจากหมอผู้มีชื่อเสียง มู่ซวนเกือบจะเงยหน้าและหัวเราะด้วยความโกรธแต่ทว่าสายตากลับเย็นชามากขึ้นกว่าเดิมเฮ้อดีดีเสียเหลือเกิน ขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นโจโจก็เดินมายังข้างเตียงหนูน้อยจับชีพจรของถังชิงจากนั้นใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์น่ารักกลับขมวดคิ้วแน่นอาการของถังชิงแย่มาก ไอวิญญาณร้ายได้กัดกร่อนลงลึกไปถึงในกระดูกของเขาและปราณวิญญาณในร่างกายของเขากำลังปั่นป่วนเพราะต้องปะทะกับไอวิญญาณชั่วร้ายอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้เลือดลมปราณของเขาไหลเวียนได้ไม่สะดวกซึ่งสถานการณ์นี้เลวร้ายกว่าของพี่เจ็ดในตอนแรกเสียอีก หากเป็นแบบนี้ต่อไปเขาต้องตายอย่างแน่นอน เมื่อเห็นแบบนี้มู่ซวนก็รู้สึกใจหายวูบในทันทีเขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วถามหนูน้อยว่าโจโจพอจะมีทางช่วยไหม โจโจครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่ายังพอจะยับยั้งได้ในระยะหนึ่งแต่หนูคงต้องคิดหาวิธีที่จะรักษาแบบถอนรากถอนโคนอีกที ไอวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในร่างกายของถังชิงนั้นไม่ใช่ไอชั่วร้ายธรรมดามันเลวร้ายกว่าไอชั่วร้ายที่เธอเคยพบเจอมาเสียอีกนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เธอเคยพบเจอไอชั่วร้ายที่ร้ายกาจขนาดนี้ ได้ยินแบบนั้นมู่ซวนก็พยักหน้าเล็กน้อยถ้าเขาสามารถซื้อเวลาเพิ่มได้เขาก็จะทำต่อให้โจโจไม่มีวิธีรักษาแต่พวกเขายังคงมีจู่ซือเอี๋ยผู้ที่มีความรู้กว้างไกลอยู่เขาจะต้องมีวิธีรักษาอาจารย์ลุงอย่างแน่นอน คิดได้ดังนี้สีหน้าของมู่ซวนจึงผ่อนคลายลงถ้าอย่างนั้นเราพาอาจารย์ลุงไปจากที่นี่ก่อนเถอะ พวกเขาไม่ควรอยู่ที่นี่นานนักเห็นได้ชัดว่ามีคนในสำนักเก้าต้องการให้อาจารย์ลุงตายอยู่ที่นี่และหากยังอยู่ต่อไปเกรงว่าสถานการณ์คงมีแต่จะยิ่งแย่ขึ้น อืมโจโจก็คิดแบบนี้เช่นกัน มู่ซวนแบกถังชิงขึ้นบนหลังส่วนหนูน้อยช่วยประคองขาของถังชิงอย่างระมัดระวังและคอยเดินตามเขามาติดๆขณะที่พวกเขากำลังจะออกไปจากห้องนี้หนูน้อยก็กลอกตาแล้วพูดขึ้นว่าเดี๋ยวก่อนศิษย์พี่ใหญ่ ระหว่างที่พูดหนูน้อยก็กวาดสายตามองรอบๆและหยิบเอาก้อนหินออกมาจากกระเป๋าหนูน้อยสะบัดมือโยนก้อนหินออกไปตกในบริเวณที่แตกต่างกัน ในชั่วพริบตาไอสังหารของค่ายกลก็เพิ่มขึ้นอีกหลายสิบเท่ามันถูกเปลี่ยนเป็นค่ายกลที่สามารถออกได้แต่เข้าไม่ได้ทั้งยังเพิ่มค่ายกลปิดเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งชั้นด้วย หากไม่เดินเข้าไปลำพังแค่ยืนมองจากด้านนอกจะไม่สามารถมองออกเลยว่าค่ายกลได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว แต่หากเข้าไปแล้วไม่แน่ใจว่าจะออกมาได้หรือเปล่า หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วโจโจก็ปรบมืออบอ้วนของเธออย่างพอใจใครใช้ให้พวกเขามารังแกอาจารย์ลุงของเธอกันล่ะเธอจะจัดการพวกเขาให้เละเป็นโจ๊กเลย เราไปกันได้แล้วหลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จโจโจก็ยิ้มอย่างร่าเริงตอนนี้เธออารมณ์ดีขึ้นมากแล้ว เมื่อเห็นหนูน้อยเป็นแบบนี้มู่ซวนก็หัวเราะออกมาดูท่าศิษย์น้องของเขาจะมีวิธีแล้วสินะ ถูกแล้ว พวกเขายึดถือเรื่องผลแห่งกรรมคนของสำนักเก้าปฏิบัติตัวแย่ๆต่ออาจารย์ลุงของพวกเขาพวกเขาก็จะเอาคืนอย่างสาสมพวกเขาจะจัดการเรื่องนี้เพื่อในอนาคตมันจะได้ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก เฮ้อตอนนี้คนที่ซื่อสัตย์และจริงใจอย่างพวกเขามีไม่เยอะแล้ว แต่ไม่ต้องขอบคุณหรอกคนอยู่วงการเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ศิษย์พี่ศิษย์น้องมองหน้ากันและยิ้มออกมาอย่างรู้ใจ โจโจส่ายศีรษะอย่างจริงจังและพูดว่าเฮ้อตอบแทนความคับข้องใจด้วยความเมตตามีเพียงพวกเราที่มีความบริสุทธิ์สามประการเท่านั้นที่สามารถทำได้ มู่ซวนพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมใช่แล้ว แบบนี้เอง เมื่อพูดจบทั้งสองก็พากันเดินออกไปอย่างสบาย ฮ่าฮ่า คนซื่อตรงทำดีไม่เสียชื่อ ตอนมานั้นพวกเขาไม่ส่งเสียงดังรบกวนใครตอนกลับไปก็เช่นกันอาจเป็นเพราะคนของสำนักเก้าไม่ได้ให้ความสำคัญกับถังชิงมากนักพวกเขาปล่อยให้ถังชิงนอนรอความตายตามยถากรรมอยู่ที่นี่คงจะคิดว่าค่ายกลของพวกเขานั้นสามารถกักขังทุกคนเอาไว้ได้ละมั้ง ของแบบนี้โจโจเลิกเล่นไปตั้งแต่อายุสามขวบแล้วคิดอยากจะขังเธอไว้อย่างนั้นหรือเฮ้อเฮ้อพวกไม่ประเมินพลังตัวเอง ทั้งสองพาถังชิงมายังบริเวณที่ได้นัดกับบอดี้การ์ดเอาไว้เมื่อเห็นพวกเขาบอดี้การ์ดก็รีบเข้ามาช่วยพยุงตัวถังชิงพลางเอ่ยถามว่าคุณหนูเกิดอะไรขึ้นหรือครับ โจโจตอบกลับกลับไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นบอดี้การ์ดก็ไม่ได้ถามอะไรอีกเขาค่อยๆวางถังชิงไว้บนเบาะหลังและปรับเบาะเอนนอน ดังนั้นจึงไม่มีที่ให้โจโจนั่ง เธอยังเด็กจะให้นั่งข้างคนขับคงไม่เหมาะสักเท่าไหร่ แต่ทว่าโจโจไม่ได้ถือสาเรื่องนี้ไม่เป็นไรหนูนั่งที่เล็กๆก็พอแล้ว เพราะถึงอย่างไรก็ถึงบ้านอยู่แล้ว จากนั้นบอดี้การ์ดก็ขับรถออกไปโดยไม่พูดไม่จาและผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงพวกเขาก็กลับมาถึงคฤหาสน์ตระกูลฉิน หลังจากแบกถังชิงไปที่ห้องนอนโจโจก็เดินเข้าไปในห้องครัวไม่นานเธอก็กลับมาพร้อมกับมีดปอกผลไม้ เมื่อเห็นแบบนั้นย่าฉินก็ตกใจมากโจโจหนูจะทำอะไร เมื่อเห็นสีหน้าที่ตื่นตระหนกของย่าฉินโจโจก็กระพริบตาและพูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติรักษาอาจารย์ลุงไงคะ วิญญาณชั่วร้ายนั้นซ่อนอยู่ในบาดแผลของเขาจึงจำเป็นจะต้องใช้มีดกรีดลงไปบนบาดแผลก่อนจึงจะดึงวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ภายในออกมาได้ ได้ยินหนูน้อยพูดแบบนั้นถึงแม้จะรู้ว่าเธอกำลังทำเรื่องสำคัญแต่ทว่าพอเห็นหนูน้อยหน้าตาน่ารักตัวอ้วนจ้ำม่ำถือมีดแบบอยู่แถมยังบอกว่าจะเอาไปกรีดแผลของคนอื่นย่าฉินก็อดที่จะตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อไม่ได้หาคนอื่นมาช่วยทำแทนได้ไหมไม่อย่างนั้นก็โทรเรียกเหล่าหลิวมาก็ได้ โจโจอยากบอกว่าไม่ต้องเพราะเธอทำได้แต่พอเห็นย่าฉินดูตกใจจนขวัญเสียหนูน้อยจึงกลืนคำพูดพวกนั้นลงไปและตอบไปว่าได้ค่ะ น้ำเสียงของเธอดูแผ่วลงอย่างบอกไม่ถูก เมื่อได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของย่าฉินถึงได้ดูมีเลือดฝาดขึ้นมา ไม่นานหลิวฮันชิวก็มาถึงคฤหาสน์ตระกูลฉินเขาช่วยกรีดบาดแผลของถังชิงตามที่โจโจบอกและโจโจก็ได้เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วหนูน้อยได้ถือกะละมังใบเล็กๆรองไว้ใต้บาดแผลของถังชิง เมื่อเห็นเลือดสีดำสนิทไหลออกมาหลิวฮันชิวก็ดูจะตกใจไม่น้อยทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ เพราะวิญญาณชั่วร้ายโจโจอธิบายอย่างเรียบง่ายจากนั้นก็ให้เขาออกไปก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณชั่วร้ายเข้าไปทำร้ายเขาได้ร่างกายของเขาไม่ได้มีพลังวิญญาณค้อมกุ้มกันเอาไว้ถ้าแปดเปื้อนวิญญาณชั่วร้ายขึ้นมาจะเป็นปัญหาเอาได้ เมื่อเขาออกไปแล้วหนูน้อยถึงได้ใช้ปลายนิ้วหนีบยันล่อลวงปราณชั่วร้ายเอาไว้เพื่อดึงเอาวิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ตรงบาดแผลนั้นออกมา รอจนกระทั่งเลือดที่ไหลออกมากลายเป็นสีแดงเหมือนปกติ จากนั้นหนูน้อยถึงได้บดยาห้ามเลือดแล้วโปะลงไปบนบาดแผลนั้น ไม่นานนักเลือดก็หยุดไหล แต่วิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ในกระดูกก็ยังคงมีอยู่เธอขจัดมันไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเย็นวาบที่ปลายนิ้วหนูน้อยจึงปล่อยมือโดยไม่รู้ตัวและยันก็บินออกไปทันที ด้วยสายตาที่เฉียบคมและมือที่ฉับไวหนูน้อยรีบหยิบยันปึกใหญ่ออกมาจากกระเป๋าและโยนออกไปทันทีไม่นานนักยันล่อลวงปราณชั่วร้ายก็ได้ถูกยันพวกนั้นปิดล้อมเอาไว้วิญญาณชั่วร้ายที่อยู่ภายในนั้นจึงถูกยับยั้งไว้ชั่วคราว เจ้าวิญญาณชั่วร้ายตนนี้ช่างร้ายกาจจริง ฮ่าฮ่า โจโจขมวดคิ้วและหยิบเอารูปไม้แกะสลักจู่ซือเอี๋ยออกมาเขย่าพลางพูดว่าท่านปรมาจารย์รีบออกมาทำงานเร็วเข้า